สบายดียำแรงพี่น้องพบพอกันเองเลยเนาะกับช่องกองไลเชแนลอะไรเป็นเนาะมาพบพอกันยำคำคำมานี่พี่น้องมานี่ก็เวียดพี่น้องเวียดโทรมาอยากได้มะพร้าวพี่น้องอยากได้มะพร้าวหอมก็เลยตัดคลายให้เวียดมาบางอย่างอยู่ในขางคอกมูลอะไรเป็นเนาะมูน้อย มันก็เลยงามมันไก่ฝุ่นหมมันบองบอกเผ่าเตียเผาเตียเบียดวชิคายเบียดซองแซงไปเนาะเบียดสั่งแต่ว่ามันโบธาได้แก่ดอกแต่ว่าเบียดนี่จะกินเลยน้่มมันสไตล์ของเบียดพอหยุ่งมันนี่ขเขาจาถีบอย่างไรกูได้ที่ว่าเวียดไปเหตุงานอยู่ใกล้กันได้กินแต่ยุ่งเผ่าเวียดเป็นบมก,กินยุ่ง ต้นละก็ลังออกดอกนี่ต้นนี่ละดกดกพิเศษต้นนี้ถ้าเขาต่อนออกแล้วก็โตตัวนั้นก็สีดกต่อนแล้วกเขาวออกมันก็มันสีบูดกป็ได้ถ้าเขาต่อนแก่ๆสำเนึยงแล้วออกออกมันก็หมางก็สีจับไปเลยเผื่อมันดูดถัดมันลุงเลี้ยงไปมันก็สมบูรณ์ของหากมันอาพี่น้องเดี๋ยวจะขึ้นไปมัดแซงมันก่อนแล้วก็สิตัดเผว่าย่อนมันถือว่านักสมควรนี่พี่น้องเลย บกธรรมดาน3-40โลพอได้นี่แสงนึงประมาณอยู่20ประมาณ20นี่แหละ16 17 18เอาไปเบิ่งวิธีตัดกันวิธีปลูกเชตต้นไม้ปูกเสือกอีกอนแซงเอามันเพื่อเวลาเฮาดึงมันตัดมันก็มันสิบ่ตกพี่น้องแล้วก็ส่วนนึงสนน่วนนึงก็ส,สิูกใส่แงมะพร้าวว่า,า,าส,สเาิเอาจัก2แซงบ่มันเอา2แซงให้เบียด ขายลูกระบบแพ้งพี่น้องอยูพ่พี่ลูกละสิบบาทเ่ว่าขายเ่ว่าแซงนี่ก็ะชิตกอยู่ประมาณสอ,อ,องบอยหอดมาได้เกือบหอนนะพี่น้องฝูกมมาได้ดีทีทีเอาเดียวฉีไปขึ้นไปตัดพี่น้องจงเบิ้งน้ำกันว่าวิธีตัดมันพอามันชินลงแหง้งลงคอยจังได้ไปเบิ้งหลังจากฝูกเสือกแล้ว รถคนส่งมาเลยน้องมาเลยแกน้องคิมน้องเคลูกสาวเลิงตั้งมาเออคนนักขับสเลิงจอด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 ข้าวปลาทรา้ตัดและถ่ายอยู่อามาสบายดีพี่น้อง กำลังถ่ายคลิปน้องคิมน้องคิีมขึ้งมาน้องคิมอายพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องวิธีตัดเกี่ยพี่น้องมาตัดนำกันเลยบ้านกำลังจะขึ้นไปงามากมาเกี่ยมมันจะบึ้มเลยบ้านนี่มันรุนกันว่าหมกเผามันเสือกมันชอยู่แซงบ่อ่ะไปเบิ่งเอาะไรพี่น้องไปบ้านตัดเลยเด้อเบิ้งพี่น้องชีลงแหงคอยพี่น้องปุ๊บปุ๊บ นแซงขาดพี่น้องเอ้ยตัดเชือกลุดกล่องอิลี่อยู่พื้นแป๊บขาดเลยโอ้ยขายเลยเแงยเลยนะพี่น้องเอ้ยหมด้เอาเป็นแซงเลยเอาเอาขึ้นคอยเอาขึ้นไปน้องคิมน้องแครไม่ใช่ลูกโอ้เด็ดเด็ดเด็ดเก็บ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 โอ้ย นี <ra ่น kind of ี่หมางนึงพูดได้ผลอยู่ป่านะดิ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 บ่เห็นเออนี่เก็บยไปก่อนตัวแซงมันนักเดี๋ยวพอเอาไปโอ้แจ็คหมางหลายบาทนับบังเดอร์ทำสถิติเดีแซงนึงมันจะได้เท่าไรสองหมาฮะอันนี้กระสือท่านเอาไปก่ออืมเบียดซื้อเมาด้วนี่อันละสิบลูกละสิบบาทใช้น้องคีมได้ใชะโอ้ขาดพี่น้องเอาไม่เอาไม่จะเอาแซงไม่อีกเดี๋ยวอ๋อสองแซงซะ มันจังนานมาซื้อว้าุบหล้วแล้วลพี่น้องแล้วเรากำลังจะออกเดินทางโอ้ว้าวาว้าวาเต็มทะเลขอนยาเลยประมาณสี่สิบได้เนาะอาจจะประมาณถึงส,สี่สิบนะไกลสี่สิบกว่จ้ะไกลสี่สิบโอ้โหโบายขนาดที่ข้าวหอยสีส่อืมเยอะแยะเลยของข้าวผลงานพี่น้องเอ้ยปลูกเอาได้ขายตะกี้ว่า,วาปลูกไว้กินมาแล้วได้ขายพอมีน้องมีคนมาถามซื้อขายนำมัน อ่ะพี่น้องคลิปนี้จะจบบรรยากาศเพียงเท่านี้แล้วครับพบพอกันคลิปใหม่พี่น้องสำหรับนี้สำหรับคลิปนี้กันที่จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามไปได้ด้อพี่น้องหากเห็นคลิปนี้เอาพบพอกันทำไมสบายดี